เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชานะครับ ครั้งนี้เป็นการ rerun อีกครั้งหนึ่งนะครับของ 3 คนนี้นะครับยูฮาบัตอิจิโกะแล้วก็โอริฮิเมะนะครับแน่นอนตู้นี้เป็นตู้กาชาสงครามเลือดพันปีนะเพราะฉะนั้นจะเป็นตัวละคร limited นะครับระยะเวลาวันวางจำหน่ายเนี่ยจะวางจำหน่ายตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับพรุ่งนี้ช่วงบ่าย2โมงนะครับก็คือวันที่22มกราคมบ่าย2โมงอยู่จนถึงวันที่1กุมภาก่อนบ่าย2โมงนะครับถ้าเกิดเราดูจากระยะเวลาเราจะได้เห็นการประกาศตู้กาชาท้ายเดือนก่อนที่ตู้นี้จะไปนะตู้กาชาท้ายเดือนเนี่ย จะมาให้เราเปิดก่อนด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถไปลองเล่นตัวละครท้ายเดือนก่อนได้นะครับถ้าเกิดใครที่ไม่มั่นใจก็รอดูกันก่อนได้นะครับในส่วนของ rate ตู้กาชานะครับ rate เหมือนเดิมก็คือ 6% ในการได้ 5 ดาวนะครับไฮไลท์ 4.5 ตู้นี้มีหลุด rate ด้วยนะครับจะอยู่ที่ 1.5 รวมเป็นได้ 6 ดาว 6% นะครับขออภัยรวมเป็นได้ 5 ดาว 6% นะครับการันตีตัวละคร 5 ดาวแบบไฮไลท์นะครับทุกๆ step ที่ 5 นะครับตั้งแต่ 5 จนถึง 20 แต่ step ที่ 25 เขาพิเศษให้นะครับคุณสามารถได้ตั๋วการันตีนะครับสามารถไปเลือกรับตัวละครที่คุณอยากได้ได้เลยนะครับและในส่วนของภาพรวมตัวละครในตู้กาชานะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตู้นี้ยังน่าสนใจอยู่หรือเปล่านะครับเรามาเริ่มกันที่ 5 ตัวละครเก่าก่อนนะครับก็คือเคียวราคุอิจิโกะเนมุเทนจิโร่แล้วก็บัสบีนะครับทำไมถึงเรียกว่า 5 ตัวละครเก่าเพราะว่า 5 คนนี้ตอนนี้เกิดใหม่ได้แล้วนะครับออกมาก็นานแล้วระดับหนึ่งนะครับโดยภาพรวมนะครับ ทั้ง 5 คนเนี่ยผมมองว่าเล่นได้นะครับเล่นได้ก็เรียงระดับแบบ ความเก่งเนี่ยตั้งแต่บัสบีลงไปนะเรียงตามนี้เลยในภาพรวมของการเล่นเนี่ยผมมองว่าบัสบีจะดูดีที่สุดในบรรดา 5 คนนี้นะครับเพราะว่ามีความลงความแรงเสริมเข้ามาแบบเห็นได้ชัดด้วยนะครับแล้วก็เทนจิโร่กับเนมุเนี่ยจะลองลงมานะแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของลิงก์อ่ะลิงก์ของเทนจิโร่อ่ะดูดีนะลิงก์เทนจิโร่ดูดีเลยนะครับเอาเข้าจริงทั้ง 5 คนนี้ผมมองว่าหลังจากการเกิดใหม่แล้วเอาไปเล่นทั่วไปอะไรพวกนี้นะมันก็เล่นได้นะครับแค่เอาให้มันตรงเงื่อนไขก็พอนะอย่าไปลงคอนเทนต์ที่ยากเกินไปเพราะว่า 5 คนนี้ยังไม่ไหวนะครับและต่อมาในส่วนของน้องแบมบี้นะแบมบี้เป็นตัวละครที่ใหม่ขึ้นมานะครับตัวนี้เนี่ยสามารถเอาไปช่วยในการเล่นกิลได้นะตีกิลหัวหน้าหน่วยระยะไกลก็พอเอาไปเล่นได้นะครับแต่ว่าณปัจจุบันจะยากขึ้นนะเพราะว่าบอสมี super armor ด้วยนะครับ skill 2ของเธอเนี่ยเป็น skill ตั้งป้อมยิงนะถ้าเกิดยิงได้ก็แรงนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับจังหวะในการใช้งานด้วยนะบางทีโอกาสในการยิงค่อนข้างลำบากแต่ภาพรวมก็ไปเล่นได้ครับในส่วนของการตีกิลหัวหน้าหน่วยระยะไกลเนาะ และคนต่อมากับยูฮาบัตนะครับเรามาดูในส่วนของ 3 คนหลักกันบ้างนะยูฮาบัตณปัจจุบันยังเก่งไหมผมต้องบอกตามตรงนะเพราะว่าผมใช้งานตลอดผมก็ยังมองว่ายูฮาบัตเนี่ยยังเก่งอยู่นะครับภาพรวม gameplay มันเล่นลื่นมือมันเล่นง่ายนะครับแต่ถามว่ามีตัวละครที่เก่งกว่าไหมถ้าพูดในเรื่องของ killer นะครับมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะเพราะยูฮาบัตเนี่ยสังหาร2เผ่าทั้ง Hollow แล้วก็ไร้สังกัดใช่ไหมณปัจจุบันน่ะในการสังหาร Hollow แล้วก็ไร้สังกัดระยะประชิดอะตัวที่เก่งกว่ายูฮาบัตมันออกมาให้เห็นกันแล้วถ้าเกิดเป็นไร้สังกัดระยะประชิดก็นิมยะสีฟ้าและถ้าเกิดเป็น Hollow ระยะประชิดก็จะเป็นในส่วนของอิจิโกะมุเกนสึสีแดงนะครับสองคนนั้นมันเป็นตัวละคร killer ระดับ top สุดแล้วนะครับแต่ถามว่ายูฮาบัตเนี่ยทำหน้าที่ได้ด้อยกว่ามากเลยไหมผมมองว่าก็ไม่ได้ด้อยกว่ามากนะครับยูฮาบัตก็ยังเก่งอยู่ผมเอายูฮาบัตเนี่ยไปตีกิวก็ยังไหวก็ยังสบายอยู่นะครับยังเป็นตัวละครที่มันเล่นได้เรื่อยๆสำหรับยูฮาบัตนะตอบโจทย์ทั้ง Limit Breaker Quest แล้วก็ทั้งตีกิวนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆไม่อยากเสียเวลารอ2คนนั้นนะสำหรับคนที่แบบรอตัวละครสังหารHollow หรือสังหารไร้สังกัดระยะประชิดเก่งๆอยู่เนี่ยนะครับแล้วแบบมีงบนะครับขี้เกียจรอก็มาหายูฮาบัตไปใช้ก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าภาพรวมคือใช้ได้ถึง2เผ่าเลยนะสำหรับยูฮาบัตนะครับเก่งแน่นอนนะครับ แล้วก็คนต่อมานะครับกับอินุอุเอะโอริฮิเมะนะครับตอนนี้ใน PVP ใครกำลังติดปัญหาสู้นักเลอวานใน PVP ไม่ได้ ผมเชียร์โอริฮิเมะเลยครับโอริฮิเมะตอบโจทย์มากในตอนนี้ในการแก้ทางนักเลอวานเพราะณปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครสามารถแก้ทางนักเลอวานได้เลยตัวละครสีเขียวอื่นๆเนี่ยนอกเหนือจากโอริฮิเมะเนี่ยแทบมองไม่เห็น อนาคต <laughs> เพราะว่า มันสู้นักเลอวานยากมากนะครับถ้าเกิดแบบอยากเอาชนะทางนักเลอวานจริงๆนะ โอริฮิเมะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับยิ่งใครแบบทีม PVP ไม่เก่งนะครับแล้วแบบ อยากให้มันประคองระดับ PVP ได้นะอยากอยู่ลีกค่อนข้างสูงหน่อยก็โอริฮิเมะช่วยคุณได้นะเพราะว่าโอริฮิเมะเนี่ยเก่งมากใน PVP นะครับแล้วก็คนสุดท้ายกับคุโรสกิอิจิโกะนะครับสำหรับอิจิโกะเนี่ยก็จะ killer 2เผ่าเหมือนยูฮาบัตเลยนะ killer ทั้งชตาลิเตอร์แล้วก็ killer ทั้งยมทูตนะครับแน่นอนว่าการใช้งานเนี่ยอารมณ์คล้ายๆยูฮาบัตครับคือดูดีนะยังดูเก่งอยู่ในณปัจจุบันแต่ถามว่าถ้าจะเอาไปตีกิ้วมีตัวละครที่เก่งกว่าไหมในการสังหารเผ่านั้นๆต้องบอกว่ามีทั้ง2เผ่าแล้วอย่างเผ่ายมทูตตัวละครที่ออกแบบมาตีกิวได้ดีเลยก็คือบัสบีนะครับตัวนั้นตีกิวดูดีแน่นอนนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับในเรื่องของการตีกิวชตาลิเตอร์ระยะประชิดก็คือน้องลิซอตโตนะครับสองคนนั้นจะเป็นตัวละครที่ตีกิวดูดีกว่าอิจิโกะเพราะว่าออกแบบมาเพื่อตีกิวแต่ถามว่าอิจิโกะใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้ครับไม่ใช่ว่าใช้งานไม่ได้ก็ยังไปช่วยในการผ่านในการเล่นตีกิวได้อยู่นะครับหรือว่าจะไปลง Limit Breaker Quest ก็ได้เช่นกันภาพรวมยังเป็นตัวละครที่เก่งอยู่นะครับทั้งโกะทั้งบัตเลยต่อให้ ไม่ได้แบบเป็นตัวละคร top สุดแล้วในเรื่องของการตีกิวเผ่านั้นๆก็ตาม แต่ว่าก็ยังเล่นได้แล้วก็เล่นได้ดีอยู่นะครับสรุปภาพรวมตู้กาชาสงครามเลือดพันปีในครั้งนี้นะครับสำหรับทั้ง 3 คนนี้เนี่ยต่อให้ระยะเวลาเนี่ยออกมา 1 ปีแล้วก็ตามนะครับแต่ผมมองว่าก็ยังใช้งานได้จริงและใช้งานได้ดูดีอยู่นะครับอย่างยูฮาบัตเนี่ยอิจิโกะเนี่ยผมก็ยังใช้งานอยู่นะเพราะว่าตีกิวรีทอโต้ผมไม่มีนะครับผมก็ต้องใช้อิจิโกะเหมือนเดิมซึ่ง การใช้งานมันก็ไม่ได้มีปัญหานะครับมันไม่ได้ยากเกินไปแต่ถามว่ามีรีทอโต้มันดีกว่าไหมในการตีกิวดีกว่านะครับเพราะว่าตัวของน้องรีทอโต้เนี่ยออกแบบมาเพื่อตีกิวอยู่แล้วนะครับอิจิโกะนี่คือเป็นตัวละครเสริมที่มันเป็นตัวละครทดแทนอะนะที่มันสามารถพาผ่านได้เช่นกันนะครับแต่ต้องดูภาพรวมทีมด้วยนะไม่ใช่แบบ1/5 คนเดียวแบก Nightmare สมัยใหม่ไหวอันนี้ก็อาจจะยากไปนะครับมันต้องดูภาพรวมทีมด้วยนะครับซึ่ง ตู้นี้ถามว่าผมเชียร์ไหมผมว่าเปิดได้สำหรับคนที่แบบอยากได้จริงๆก็สำหรับใครที่จะเปิดตู้นี้ก็วางแผนการใช้เพชรดีๆแล้วกันนะครับถึงตู้นี้เนี่ยตัวละครมันจะออกมาปีนึงแล้วก็ตามที่ผมบอกนะก็ยังดูดีอยู่นะครับถึงจะแบบ ไม่ได้แบบ เก่งสุดใน killer นั้นๆก็ตามนะครับในบางคอนเทนต์นะอย่างอิจิโกะตีกงตีกิวเนี่ยผมมองว่าไอตัวละครที่ผมว่ามาเมื่อกี้ดูดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็น Limit Breaker Quest อะอิจิโกะดูดีกว่านะโดยส่วนตัวผมยังมองว่าอิจิโกะดูดีกว่านะครับแต่ยูฮาบัตเนี่ยผมมองว่า ทั้งตีกิวทั้ง Limit Breaker Quest เนี่ยตัวละครที่ผมกล่าวมาพวกนั้นดูดีกว่าเนาะแต่มันก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับตู้นี้ถ้าจะเปิดก็ ลองดูแล้วกันลองตั้งงบเอาไว้ผมมองว่า อย่าเกิน10นะครับอันนี้ผมมองว่าให้ max สุดคือ10เพราะว่ามันเป็นตู้ rerun แล้วนะครับคุณควรที่จะแบบ มีเพชรรอตู้ใหม่ผมไม่ได้อยากให้อัดตู้ rerun เยอะสักเท่าไหร่นะครับเผื่อตัวละครอนาคตมันออกมาแล้วมันตอบโจทย์เรามากกว่านะก็รอดูกันไปสำหรับตู้กาชานะครับใครจะเปิดก็ขอให้โชคดีแล้วกันเนาะประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอในการสรุปภาพรวมตู้กาชานี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไปด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิป วิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยทุกๆคนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ